สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนเพิ่มไลค์โพสต์คนไทยค่ะ เพื่อนๆท่านใดอยากไลค์ยอดไลค์เพิ่มมากขึ้นดูเทคนิคง่ายๆนี้ตามมาได้เลย การใช้งานง่ายนะคะ เพียงคัดลอกลิงก์ที่ต้องการจะใช้บริการเปิดสาธารณะแค่นี้ก็ใช้งานกันได้ง่ายๆแล้วนะคะ ยอดก็จะขึ้นไวมากๆเลยด้วย อย่าลืมคลิกลิงก์ด้านล่างกันมานะคะ ดูวิดีโอเรียบร้อยแล้ว เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม Social แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ก็มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะ เป็นบริการออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยบริการเพื่อนๆด้วยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยเช่นกัน เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกันนะคะ สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมล รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยค่ะ กดสมัครกันไปได้เลย แต่หากเพื่อนๆท่านใดที่อยากเข้าใช้งานง่ายๆ โดยการผ่านเขาโดย Google นะคะ สามารถกดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยสมัครเข้าใช้งานกันแล้ว สามารถย้อนกลับได้เลย กดเข้าใช้งานกันไปได้ตรงนี้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม Social แล้วนะคะ ในหน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ตัวนี้ ด้านในนะคะ มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์ม และหลากหลายบริการให้เลือกกันเลย สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยค่ะ ตัวแพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok Twitter Telegram นะคะ และอื่นๆอีกมากมายเลย ในตัวบริการค่ะ มีอยู่หลากหลายบริการด้วยเช่นกันนะคะ ก็สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มไลค์ เพิ่มแชร์ เพิ่มยอดวิวนะคะ เพิ่มการเข้าชมวิดีโอนะคะ เพิ่มรีวิว เพิ่มคอมเมนต์นะคะ และอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการเลย ในตัวแพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้นะคะ วันนี้จะเลือกเป็น Facebook ค่ะ กดไปที่ Facebook กันเลยหมวดหมู่บริการตรงนี้นะคะ เลือกเป็นไลค์นะคะ ขอเลือกเป็นไลค์คนไทยตรงนี้ละกัน กดเข้าไปได้เลย ด้านในได้เลยนะคะ บริการด้านในมีทั้งไลค์ อีโมจิ คอมเมนต์ รีวิว ถูกใจติดตามเพจที่เป็นคนไทยทั้งหมดเลยก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ขอเลือกเป็นไลค์ตัวนี้ค่ะ สอง ซี ในคำอธิบายด้านขวามือด้านบนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนการสั่งซื้อกันไปได้เลย ส่วนลิงก์ตัวนี้ค่ะลอกกันมาได้เลยค่ะ เลือกโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการกันได้เลย ขอเลือกเป็นโพสต์นี้นะคะกดเข้าไปที่เวลากันได้เลยค่ะ คัดลอกลิงก์และนำไปวางกันได้เลยนะคะ ตัวนี้ต้องเปิดสาธารณะด้วยนะคะ เงินยอดไม่ได้ขึ้นให้ ยอดเดิมตรงนี้อยู่ที่ขั้นต่ำตรงนี้อยู่ที่ สิบ นะคะ ยอดเดิมสักครู่นี้อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย สามสิบ นะคะ ขั้นต่ำสิบ ใส่ไปสิบค่ะ ในราคา ห้า บาทนะคะ กดสั่งซื้อกันไปได้เลย ตอนนี้ระบบเด้งมาได้รับการสั่งซื้อแล้วค่ะ ไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ในหน้านี้ค่ะจะเป็นหน้าประวัติการสั่งซื้อนะคะ ในทุกๆออเดอร์ที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ จุดส้มๆตรงนี้จะเป็นเลขออเดอร์ค่ะ เพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาถึงเป็นไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นนำเลขออเดอร์ตรงนี้ส่งให้แอดมินตรวจสอบกันได้เลย สถานะตอนนี้ค่ะ รอทางระบบดำเนินการเติมยอดเข้ากันสักครู่หนึ่งนะคะ มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ในช่องทางการเติมเงินของเว็บไซต์ เค เอ็ม ที Social ตัวนี้นะคะ มีถึง สาม ช่องทางกันเลย ก็จะเป็นตัวสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ตัวนี้ได้รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลย True Money Wallet นะคะ คริปโตตัวนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่โอนเงินต่างประเทศตัวนี้จะง่ายดายที่สุดเลยนะคะ ไปดูบริการกันนะคะ ไปดูติดต่อแอดมินกันนะคะ ตาติดต่อแอดมินตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นนะคะนำเลขออเดอร์จากประวัติการสั่งซื้อนะคะ มาใส่กันตรงนี้ได้เลยนะคะ และเลือกหัวข้อกันได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะมีรูปให้ส่งกันด้วยนะคะ สามารถส่งรูปกันได้ตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการความรวดเร็วสักนิดนึงนะคะ สามารถแอดไลน์ตรงนี้กันไปได้เลยค่ะ หรือสามารถกดไลน์ตรงนี้ได้ขวามือด้านบนได้เลยนะคะ ไปดูในตัวบริการกันนะคะบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ค่ะ ทุกๆบริการและทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่ในนี้กันทั้งหมดเลย สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย ตัวขวามือตรงนี้นะคะ สามารถคลิกกันไปได้เลย มีรายละเอียดอยู่และสามารถสร้างสั่งสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้เลย ไปดูช่องทางการคืนเงินกันค่ะ ในหน้าช่องทางการคืนเงินตรงนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ได้รับการคืนเงินมาอยากได้อยากรู้ยอดเงินนะคะ สามารถตรวจสอบกันได้ที่หน้านี้กันเลยในช่องทางแนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้ให้กับเพื่อนๆได้เลยนะคะ ตัวนี้จะได้รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะยอดไลค์คนไทยได้เพิ่มขึ้นกันมาแล้วนะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการอื่นๆนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างกันไปได้เลยนะคะ ตัวนี้การใช้งานง่ายๆค่ะ ยอดขึ้นไวราคาก็ถูกมากๆเลยด้วย ลองไปเลือกดูรายละเอียดเลือกใช้งานกันดูนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ